สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึง ถ้าเราเป็นผู้บริหารสินค้าคงคลัง ควรมีความรู้ด้านกลยุทธ์ในเรื่องใด ก่อนเราจะไปชม ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ งั้นเราไปชมกันเลยครับ กลยุทธ์ที่ 1 EOQ หรือ Economic Order Quantity เป็นการคำนวณหาปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุดและไม่เกิดต้นทุนจม กลยุทธ์ที่ 2 Safety Stock คือการคำนวณสต็อกเพื่อความปลอดภัย เป็นการป้องกันสินค้าขาดมือใช้ล่วงหน้า และกลยุทธ์สุดท้าย กลยุทธ์ที่ 3 Just in Time คือการผลิตแบบทันเวลา เป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าแบบเรียลไทม์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับกลยุทธ์ที่ต้องรู้เกี่ยวกับการบริหารสินค้าคงคลัง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคน โปรดติดตามคลิปต่อไปไปได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ